มาดูกันว่าบ้านนี้จะเป็นบ้านอะไร แล้วของจะมีเยอะไหม ก็จะไปดูกันค่ะ ไปดูกันเลยแล้วก็จะเฉลย แล้วก็จะเฉลยตอนคลิปท้ายนะคะ ไปดูกันค่ะ เพื่อนๆว่าบ้านนี้คือบ้านอะไร ติ๊กตัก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 ไม่บอกค่ะ ก็ต้องมาเฉลยตรงขั้นสุดท้ายนะคะ ซึ่งบ้านนี้เราต้องเดินมาทางนี้ค่ะทุกคน แล้วก็แล้วก็มาที่กดตรงลิฟต์เลย กดเข้าไป แล้วก็กดขึ้นไปในลิฟต์ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเราจะไปเจอกับชั้นหนึ่งค่ะ เห็นไหมว่าเวลาในบ้านมันจะมีมันจะมีเสียงเพลงนิดนึงค่ะ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้ว ให้เดินมา ให้ ให้สมสมแบบว่ากันก่อนนะคะ ซึ่งชั้นหนึ่งจะมีแบบซึ่งชั้นหนึ่งจะมีทางเดินค่ะทุกคนแล้วพอเข้าไปห้องแรก ห้องแรกจะเจอกับห้องนี้ก่อนเลยคือ มันเป็นห้องสมุดหรือเป็นห้องบรรณารักษ์ค่ะทุกคน แล้วก็มีบันไดขึ้นไปชั้นสองพร้อมมีเก้าอี้ที่นั่งพักค่ะทุกคน แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ด้วย นี่ระเบียงใหญ่ๆค่ะตรงนี้ไปเบรกค่ะ มาห้องที่สองจะเป็นห้องอะไรไปลบกัน ห้องนี้คือห้องนอนค่ะทุกคน ซึ่งห้องนอนจะเป็นห้องนอนของอูฐค่ะทุกคน หรือห้องนอนของ ห้องนอนของอูฐนะ ห้องนอนของอูฐ ห้องนอนของอูฐลักษณะจะเป็นห้องนอนแบบนี้ แล้วก็จะมีที่นอนอย่างนี้นะซึ่งถ้า เพื่อนๆอยากให้จอเป็นห้องของใครๆก็ตั้งชื่อได้ค่ะ ตั้งชื่อได้นะคะ แต่ แต่เพื่อนแต่ในสวิตของฉันมีทั้งหมดสามสิบสามคนนะคะ ซึ่งห้องอูฐจะมีโต๊ะทำงาน โอ้ยแหลกมากเลย แล้วก็จะมีเออมีเปลวไฟด้วยแล้วก็ แล้วห้องนี้โอ้ยแหลกจังวะ แล้วก็ห้องนี้จะมีเป็นห้องเออ เป็นห้องเป็นทำห้องทำงานค่ะทุกคนนี่เป็นห้องทำงาน แล้วก็จะอันนี้ก็จะเป็นห้องเป็นห้อง ห้องเศรษฐีเนาะแล้วก็มาจะเป็นห้องน้ำนี่ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆมาทางนี้เสร็จจะเจอกับระเบียงค่ะทุกคนนี่ระเบียง ต่อมาห้องที่สามเจอกับทางเดินค่ะ แล้วก็จะมาจากห้องนี้ ห้องนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นห้องยิงเป้าค่ะทุกคนจะเป็นห้องยิงเป้าไม่ใช่ดิเป็นห้องดื่มเบียร์เป็นดื่มกาแฟ ดื่มคาเฟอีนพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มีที่อันนี้ด้วย ซึ่งให้ทายว่าฉันสร้างถึงห้องเที่ยวถึงชั้นไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกถึงชั้นสี่ค่ะ ต่อมาห้องที่สี่จะเจอกับห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ห้องนั่งเล่น แล้วก็จะมีห้องเชื่อมต่อไปยังห้องนี้ ที่เราเดินมาค่ะ ต่อมาห้องที่หกจะเป็นห้องบอกไม่ได้เลยเนื่องจากมันเป็นห้องเก็บของค่ะทุกคนเป็นห้องเก็บน้ำที่บรรจุภัณฑ์หรือห้องขวดน้ำที่หมดอายุแล้วก็เลยมาเก็บไว้ ต่อไปห้องที่เจ็ดจะเป็นห้องดูหนังค่ะ หรือเป็นห้องภาพยนตร์ ซึ่งก็จะเป็นสามารถดูหนังได้ สามารถเปิดทีวีได้แต่ที่เปิดไม่ได้นะ ซึ่งซึ่งห้องทำซึ่งห้องดูหนังจะมีที่จะมีจะมีป๊อปคอร์นซึ่งสามารถกินเวลาดูหนังได้นะคะ ต่อมาห้องที่แปดเอากดอะไรของมึงเนี่ย ต่อมาห้องที่แปดจะเจอกับห้อง จะเจอกับห้องโถงค่ะทุกคนห้องโถง ห้องโถงเฉยๆแหละ ห้องที่เก้าจะมีกับห้องนี้ ห้องที่เก้าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่น แล้วก็จะมีระเบียง นี่ระเบียง ระเบียงขนาดใหญ่นะคะ ต่อมาห้องที่สิบจะเป็นห้องแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นห้องทางเดิน แล้วห้องที่สิบคือห้องนี้ค่ะ ห้องที่สิบจะเป็นห้องน้ำ ห้องที่สิบเอ็ดจะเป็นห้องของ ห้องสิบเอ็ดไม่มีแล้วเนาะ อ๋อจริงขอโทษทีค่ะ เนื่องจากห้องสิบเอ็ดอยู่ห้องนี้ ห้องสิบเอ็ดจะเป็นห้องระเบียงนะคะ ห้องระเบียง แล้วก็ห้องสิบสองเป็นห้องระเบียงเหมือนกันแหละ แต่ว่าน่าจะเชื่อมต่อกันก็เป็นห้องสิบเอ็ดเหมือนเดิม ห้องที่สองเลย เป็นห้องไปไม่ได้เนื่องจากมันเป็นห้องครัวค่ะทุกคน แล้วตรงนี้จะเป็นห้องนั่งกินข้าวหรือนั่งประชุม ตรงนี้จะเป็นไปตรงนี้จะเป็นที่นั่งโต๊ะบ้านอาหารเนาะ ซึ่งคือคลิปนี้อาจจะอ่านนานเลยนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็จะมีตู้ไปตู้เย็น แล้วก็จะมีทีวีด้วยนะคะ ขณะกินข้าวสามารถเปิดทีวีดูได้ ดูหนังอะไรพวกนี้ ต่อมาห้องที่สิบสามจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แต่ว่ามันเป็นห้องโถงแหละ ห้องสิบสี่เป็นห้องนี้ ต่อไปห้องสิบห้าจะเป็นห้อง จะเป็นห้องโถงทางเดิน แล้วก็จะมีลิฟต์ มีบันได ซึ่งลิฟต์สามารถใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่า แต่ว่าชั้นสร้างถึงชั้นสี่นะคะ แต่ไม่ถึงชั้นห้ากับชั้นหกเลย ต่อไปห้องที่สิบ ห้องที่สิบหก เป็นห้องของห้องทางเดินนะคะ ห้องที่สิบเจ็ดจะเป็นห้องนั่งเล่น นี่ห้องนั่งเล่นแบบสบายๆ ห้องที่สิบแปดจะเป็นห้องครัวค่ะทุกคน ห้องครัว ห้องสิบเก้า ห้องที่สิบเก้าก็จะเป็นห้อง ห้องระเบียงเนาะ ต่อไปห้องที่ยี่สิบจะเป็นห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำสบายๆ ห้องที่ยี่สิบเอ็ดเป็นห้องนั่งเล่น ต่อไปห้องที่ยี่สิบสองจะเป็นห้องครัวค่ะทุกคน ต่อไปห้องที่ยี่สิบสามจะเป็นห้องน้ำเหมือนเดิม แต่ว่าห้องน้ำขนาดใหญ่แล้ว ต่อไปห้องที่ยี่สิบสี่อาจต้องขึ้นไปชั้นสองนะคะ เดี๋ยวไปดูสถานที่เปิดเป็นยังไงบ้างไปดูกัน เพื่อทุกคน จริงๆนะจริงๆนะหากขึ้นไปชั้นสองอาจจะไม่ต้องใช้ลิฟต์ก็ได้นะคะ ให้ขึ้นบันไดก็ได้บันไดอาจจะไม่เสียเวลาลิฟต์อาจจะเสียเวลากว่าค่ะทุกคน คือพอขึ้นมาชั้นสองเสร็จปุ๊บ ห้องที่ยี่สิบสองจะอยู่เป็นจะเป็นจะเป็นห้องนี้แหละ ต่อไปห้องที่ยี่สิบสามจะเป็นห้องเออเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มีที่เก็บขวดน้ำที่บรรจุที่หมดอายุแล้ว ต่อไปห้องที่ยี่สิบสี่จะเป็นห้อง <coughs> ห้องเล่นเออห้องสนุกเกอร์ แล้วก็มีเอออันนี้ด้วย ห้องที่ยี่สิบห้าโอ้ยแหลกมากเลย ห้องที่ยี่สิบห้าจะเป็นห้องน้ำ พอต่อไปห้องที่ยี่สิบหกเป็นห้องระเบียง ต่อไปห้องที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นห้องนี้ จะเป็นห้องระเบียงเหมือนเดิม ต่อไปห้องที่ ยี่สิบแปดจะเป็นห้องของกาฟิลนี่ห้องนอนของ อ๋อขอโทษไม่ใช่ห้องกาฟิลห้องนอนของแม่ตัวใหญ่ค่ะทุกคน หรือห้องนอนของป้าของของฉันนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งป้าของฉันน่ะชื่อว่าแม่ตัวใหญ่ค่ะทุกคนแม่ตัวใหญ่ ซึ่งอาจจะแปลกค่ะทุกคนเป็นแมวตัวตัวใหญ่ๆอ่ะ อันนี้จะเป็นห้องของแม่ตัวใหญ่ นอนสี่คน มีแม่ตัวใหญ่ แม่สต็อก แม่สคิว แล้วก็แม่สคักนอนสี่คนค่ะทุกคน โอ้แล้วก็มีโต๊ะทำงาน อันนี้ไม่ใช่ห้องกาฟิลนะ ห้องแม่ตัวใหญ่นะ ห้องนอนของแม่ตัวใหญ่ ต่อไป ห้องนี้ ห้องนี้เท่าไหร่วะ อันนี้ยี่สิบแปด ต่อไปห้องที่ยี่สิบเก้าจะเป็นห้องโถงทางเดินเหมือนเดิม แล้วก็จะมีไฟมาจากชั้นหนึ่งเนาะ ต่อไปห้องที่สามสิบจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็มีที่เก็บผ้าแล้วจะเป็นเอาไว้อาบน้ำได้เลย ห้องที่สามสิบเอ็ดจะเป็นห้องนั่งเล่น <coughs> ห้องที่สามสิบสอง จะเป็นห้องทางเดิน ห้องที่สามสิบสามเนี่ยไฮไลท์มาก ห้องที่สามสิบสามเนี่ย ห้องนี้จะเป็นจะจะห้องนอนค่ะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีใครจองนะคะ ไม่มีใครจองเลยจนนั้นห้องนี้ มันจะจะกลายเป็นห้องของ ผีเชื่องคนที่ยี่สิบเจ็ดหรือว่าผีหรือว่าห้องของยี่สิบเจ็ดก็ได้ ห้องของยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้า ต่อไป ห้องที่สามสิบสี่จะเป็นจะเป็นห้องของ เป็นห้องทำงานของไอของไอไอเซาเนาะแต่ว่าจริงๆเซาย้ายของไปหมดแล้ว แต่ว่ากลายเป็น แต่เป็นห้องทำงานของ ของเออยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบเก้าแต่ว่ามันจะมีรูปปั้นมีไม้ด้วยเต็มไปหมด แล้วก็มีเรือด้วยมีเรือเป็นเรือจำลองเนาะ ต่อไปห้องที่สามสิบห้าห้องที่สามสิบห้าเนี่ยไฮไลท์จะเป็นห้องนี้ห้องนั่งเล่น แล้วก็จะเป็นทางเดินลงชั้นหนึ่งที่เราสำรวจแต่แรกเลยเนาะ ต่อไปห้องที่สามสิบหกอ้าวเอาไปแล้วดีกว่า ห้องที่สามสิบหกอันนี้เป็นห้องของแม่ฉันเองแม่ฉันชื่อว่ากาโม กาโมส่วนพ่อฉันชื่อว่าปลาฉลามดังนั้นห้องนี้นอนสามคนมีปลามีกาโมปลาฉลามแล้วก็แล้วก็โคเนงค่ะทุกคนโคเนง <coughs> มีกาโมปลาฉลามแล้วก็โคเนงปลาฉลามเป็นพ่อฉันแหละแต่ว่ากาโมเป็นแม่ฉัน ดังนั้นห้องนี้เราห้องนอนของน่าจะเป็นห้องนอนของพ่อแม่แน่นอน <coughs> ต่อไปห้องที่สามสิบห้องที่สามสิบเจ็ดจะเป็นห้องน้ำห้องที่สามสิบแปดเป็นห้องระเบียงนี่ ต่อไป ห้องที่สามสิบเก้าจะเป็นห้องนี้ จะเป็นห้องออนเซ็นค่ะทุกคน <coughs> ห้องที่สี่สิบจะเป็นห้องเก็บออนเซ็นห้องที่สี่สิบเอ็ด จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีอ่างซากุชิสามารถไปนั่งได้นี่นั่งได้ด้วย ต่อไป ห้องที่สี่สิบสองจะเป็นห้องออกกำลังกาย ซึ่งจะมีดัมเบล มีเอ่อที่ลู่วิ่งแล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ ต่อไปห้องที่สี่สิบสามจะเป็นห้องทางเดินตรงนี้ แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่น ห้องนี้อาจจะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะ ต่อไปห้องที่สี่สิบสี่ไม่ใช่ห้องนี้นะ ห้องนี้ออกไปแล้ว ห้องที่สิบห้องที่สี่สิบสี่ ห้องที่สี่สิบสี่จะเป็นห้องนี้นะ ห้องนี้จะเป็นห้องครัว ห้องที่สี่สิบห้า สี่สิบห้าจะเป็นห้องครัวเหมือนกันแหละ ห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนี่ว่ะ ห้องที่สี่สิบหกจะเป็นห้องน้ำ ต่อไปห้องสี่สิบเจ็ดจะเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ แต่ว่ายังไม่ต้องสำรวจมาก ต่อไปห้องที่สี่สิบแปดเป็นห้องระเบียง นี่ห้องระเบียง ต่อมา ห้องที่สี่สิบเก้า เดี๋ยวนะ ห้องที่สี่สิบเก้าจะเป็นห้องนี้นั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ห้องที่สี่สิบเก้า ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ห้องนอนนะคะแต่แต่จะเป็นที่นอน แต่ว่าจะเป็นที่นอนแบบแล้วก็อาบแดดค่ะทุกคน น่าจะเป็นที่นอนอาบน้ำแน่นอน เมื่อกี้ห้องที่เท่าไหร่นะ อาจจะสี่สิบเก้าไปก็ห้าสิบ ต่อไปห้องที่ห้าสิบ ห้องที่ห้าสิบค่ะทุกคน โอ้ยอยากมากเลย ห้องที่ห้าสิบจะเป็นไปไม่ได้นอกจากห้องนี้ ห้องสุดท้าย ห้องที่ห้าสิบ ต่อไปก็จะได้ขึ้นชั้นชั้นสาม ห้องที่ห้าสิบจะเป็นห้องของ อืม เป็นห้องนั่งเล่น ห้องที่ ห้องที่สี่สิบ ห้องที่ห้าสิบเอ็ดจะเป็นห้องนี้ โอ้ยหันไปของมึงเนี่ย เป็นห้องหนังสือ โอ้ยแหลกมากอะทำอะไรวะเนี่ยทำไมมันแหลกจังเลย เราจะต้องขึ้นบันไดกันนะคะ ต่อไปห้องที่ห้าสิบสามจะเป็นห้องตรงนี้ค่ะเออไม่ใช่ห้องห้าสิบสองจะเป็นห้องนี้ โอ้ยอย่าไปไปไหนดิ ต่อไปห้องที่ห้าสิบสามจะเป็นห้องนอนของฉันเองค่ะทุกคน ห้องนอนของฉันเอง อันนี้จะเป็นห้องนอนของฉันเอง ห้องนอนของฉันนอนแปดคนค่ะทุกคนแปดคน ซึ่งมีซึ่งมีฉัน แต่ฉันว่า แต่ว่าตัวฉันเองอะชื่อว่าเจ้าหญิงนางฟ้า คือมีฉัน กาแฟสิบเก้า สิบแปด สิบหก สิบห้า เจ้าหญิงเทวดา แล้วก็โอเค แล้วก็จบ มีแปดคนนะคะ นอนแปดคน ห้องที่ห้าสิบสี่จะเป็นระเบียง ห้องที่ห้าสิบห้าจะเป็นห้องนอนเลย ห้องที่ห้าสิบหกจะเป็นห้องน้ำ ห้องที่ห้าสิบเจ็ดจะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ มีตู้เสื้อผ้าเต็มไปหมด ต่อไปห้องที่ห้องที่ห้าสิบแปดจะเป็นห้องนี้ ห้องน้ำ ห้องที่ห้าสิบเก้าจะเป็นห้องห้องเก็บของ นี่เก็บของของที่ไม่ใช้นะคะ ต่อไปห้องที่หกสิบจะเป็นห้องนี้ห้องระเบียง ต่อไปห้องที่หกสิบเอ็ดจะเป็นห้องนั่งเล่นเป็นโถงทางเดิน ต่อไปห้องที่หกสิบสองจะเป็นห้องห้องครัว ห้องที่หกสิบสามจะเป็นห้องห้องทำงานของไอ้เซาค่ะทุกคนห้องทำของห้องทำงานของไอ้เซา เพราะไอ้เซาชอบมาทำงานตรงนี้ก็ตลอดแล้วก็มีเปียโนได้ด้วย สามารถนั่งได้แต่เป็นของไอ้เซาเลยไม่ใช่ของเรา ต่อไป ห้องที่หกสิบสี่จะเป็นห้องจะเป็นห้องทำงานของ ของผู้หญิงแหละแต่ไม่รู้ว่าใคร ต่อไปต่อไปห้องที่หกสิบห้าจะเป็นห้องนอนของเอมิลีไนท์ค่ะทุกคนหรือ ห้องเอมิลีไนท์นอนนอนอยู่หกคน ซึ่งจะมีเอมิลีไนท์ไฟแจ็ค ที่นอน แม้แล้วก็กิ๊ก ต่อไปห้องที่หกสิบหกจะเป็นห้องนี้เป็นทางลับอันนี้จะเป็นโต๊ะทำงานของเอมิลีไนท์เนาะ ต่อไปตรงนี้ก็โต๊ะทำงานของไอ้ไฟนี่ โต๊ะทำงานของไอ้ไฟ ต่อไปตรงนี้ห้องที่หกสิบเจ็ดจะเป็นห้องระเบียง ห้องที่หกสิบแปดจะเป็นห้องแต่งตัว ต่อไปห้องที่หกสิบเก้า หกสิบเก้าจะเป็นห้องน้ำ ต่อไปห้องที่ ห้องที่เจ็ดสิบ จะเป็นห้องนี้ ห้องที่เจ็ดสิบ ต่อไปห้องที่เจ็ดสิบจะเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีโซนห้องนั่งเล่น ต่อไปห้องที่เจ็ดสิบเอ็ด จะเป็นห้องจะเป็นห้องออกกำลังกาย แล้วก็เป็นห้องออกกำลังกายนั่นแหละ ต่อไปห้องที่เจ็ดสิบสอง จะเป็นห้องนี้เลย ห้องที่ห้องที่เจ็ดห้องที่เจ็ดห้องที่ห้องที่เจ็ดสิบสอง น่าจะเป็นจะไม่ใช่ห้องนอนนะคะ แต่โต๊ะทำงานมีสองอันนะ แต่จะเป็นคนที่ไม่มีโต๊ะทำงานนะคะ ส่วนมากจะเป็นสิบเก้ากับสิบแปดเนาะที่ไม่มีโต๊ะทำงานแล้วก็มานั่งด้วยกัน ต่อไปห้องนี้ห้องที่เจ็ดสิบสามจะเป็นระเบียงไม่มีอะไรเลย ต่อไป ห้องที่เจ็ดสิบสี่จะเป็นระเบียง นี่เป็นระเบียงแล้วก็มีสนามสนามเล็กๆ ต่อไปห้องที่ ห้องที่เจ็ดสิบห้าจะเป็นห้องระเบียง ห้องที่เจ็ดสิบหกจะเป็นห้องที่เจ็ดสิบห้าจะมีโซนนี้ด้วย ตอนนี้ว่าห้องเจ็ดสิบห้าเนาะ ต่อไป ห้องเจ็ดสิบหกเป็นระเบียง ระเบียงขนาดใหญ่ ต่อไปห้องที่เจ็ดสิบต่อไปห้องที่เจ็ดสิบเจ็ดโอ้ยมีหลายห้องวะเนี่ยหลายห้องมากเลยอะ ต่อไปห้องที่เจ็ดสิบเจ็ดจะเป็นห้องนี้เลย เป็นห้อง เป็นห้อง เป็นห้องไอ้นี่ห้องนั่งเล่น ต่อไปห้องที่เจ็ดสิบแปดจะเป็นห้อง จะเป็นโซนนี้ ห้องที่เจ็ดสิบแปด ต่อไปห้องที่เจ็ดสิบเก้าจะเป็นห้องของห้องนอนของไอ้กาฟิล โต๊ะทำงานมีเต็มเลย เป็นห้องกาฟิลนะ ไม่ใช่ห้องเซานะ ห้องกาฟิล ห้องกาฟิล ห้องนอนของกาฟิล กาฟิลจะนอนด้วยกันนะคะ ซึ่งห้องกาฟิลนอนอยู่สองคนด้วยกัน ซึ่งจะมีกาฟิลแล้วก็เจ้าชายเท่านั้น ต่อไปห้องที่ ห้องที่แปดสิบจะเป็นห้องโถงทางเดิน ลงมา ต่อไปห้องที่แปดสิบเอ็ด ห้องที่แล้วก็มีโซนนี้ด้วย ต่อไปห้องที่แปดสิบเอ็ดจะเป็นห้องนี้ห้องน้ำ ห้องที่แปดสิบสองเป็นห้องครัว เราเล่น ห้องที่แปดสิบสองเป็นห้องนี้ อ๋อ ห้องแปดสิบสองอาจจะต้องต่อชั้นสี่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ชั้นสี่ ห้องที่แปดสิบสองจะเป็นห้องนี้เลย ซึ่งตรงนี้ฉันยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ห้องที่แปดสิบสอง ห้องห้องที่แปดสิบสาม จะเป็นห้องนอนของของแมสเมสกับแมสมีนะคะ นอนสองคนด้วยกัน ห้องที่แปดสิบสี่จะเป็นห้องจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องที่แปดสิบห้าเป็นห้องน้ำ ห้องที่แปดสิบหกระเบียง ต่อไปห้องที่แปดสิบเจ็ดจะเป็นระเบียงเหมือนกัน ห้องที่แปดสิบแปดเป็นห้องนั่งเล่น ต่อไปห้องที่แปดสิบเก้า ห้องที่แปดสิบเก้าเป็นห้อง เออ ห้องนั่ง ห้องนั่ง ห้อง ห้องนั่งเฉยๆแหละ ห้องนั่งพัก ต่อไป ห้องต่อไปห้องที่อะไรวะ ห้องที่แปดสิบหกหรือว่าแปดสิบเก้า ต่อไป ห้องที่เก้าสิบ ห้องที่เก้าสิบจะเป็นห้องนอนของ ที่เป็นห้องนอนนะคะ ก็เมื่อกี้คือฉันโดยโต้บอกว่าหุบปากค่ะเราก็เมื่อกี้อะแต่ว่าจริงๆน่าจะไอ้นี่แหละ ต่อไปห้องนี้ห้องนอนของแต่แต่แต่มันไม่มีไม่มีใครนอนนะคะ แต่เป็นในห้องนี้จะเป็นห้องว่าง ไม่มีใครนอนเลย ต่อไปห้องที่เก้าสิบเอ็ด ต่อไปห้องที่เก้าสิบเอ็ดจะเป็นห้องเก็บของ ห้องที่เก้าสิบสองเป็นห้องนั่งเล่น ต่อไปห้องที่เก้าสิบสามเป็นห้องระเบียง ขนาดใหญ่เนาะ ต่อไปห้องที่เก้าสิบสี่อยู่ห้องนี้นั่นแหละ แต่ว่าสร้างไม่เสร็จ เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ ห้องที่เก้าสิบสี่ห้องนี้ อันนี้ห้องที่ห้องที่เก้าสิบสี่ยังสร้างไม่เสร็จเลย โอเคก็ โอเคก็น่าจะจบแล้วแหละ ห้องนี้เสร็จแล้วไปห้องที่เก้าสิบสี่นั่นเอง ต่อไป ห้องที่เก้าสิบห้าอาจจะเป็นห้องนี้ก็ได้ ห้องที่เก้าสิบห้า เป็นห้องน้ำหรือเปล่า โอเค ห้องน้ำจริงด้วย โอเคก็สำหรับใครก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยด้วยนะคะ กด subscribe ด้วย ก็เฉลยแล้วกัน บ้านนี้เป็นบ้าน Penthouse นั่นเอง เป็นบ้าน Penthouse เป็นห้องขนาดใหญ่ คล้ายๆกับคีก้านั่นแหละ แต่ว่าจะเป็น Penthouse แบบใหญ่ๆเนาะ โอเคก็ โอเคก็บ๊ายบาย